ชนด้วยค่ะ
และ ซี พี เอฟ ซี พี ออล ร้อยเรียงใจส่งอาหารคุณภาพปลอดภัยและน้ำดื่มให้ผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะคะสนับสนุนภารกิจสู้ภัยโควิด สิบเก้า ค่ะพร้อมกันนี้ ซี พี เอฟ ยังเดินหน้าเติมเสบียงให้โรงพยาบาลท่าสองยางที่จังหวัดตากเพื่อแทนคำขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์อย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
ที่บริเวณหน้าศาลากลางเก่าจังหวัดตาก นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก รับมอบอาหารสำเร็จรูปพร้อมรับประทานและน้ำดื่มในโครงการ ซี พี เอฟ ส่งอาหารจากใจ ร่วมต้านภัยโควิด สิบเก้า จากบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ ซี พี เอฟ และบริษัท ซี พี อาร์ จำกัดมหาชน ตามนโยบายเครือ ซี พี เพื่อมอบให้จังหวัดตากนำไปสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของแพทย์พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ในจังหวัดตาก โดยมีนายประสิทธิ์สุนทราวิทูล รองกรรมการผู้จัดการ ซี พี เอฟ และนายธีรสิทธิ์เตรียมคำผู้แทน ซี พี อาร์ เป็นตัวแทนส่งมอบ
ซี พี และ ซี พี เอฟ ขอส่งกำลังใจผ่านอาหารคุณภาพปลอดภัยให้กับทุกท่าน เพื่อเป็นพลังกายและกำลังใจ ให้กับบุคลากรได้ดูแลพี่น้องประชาชนคนไทย ทั้งประเทศให้เราได้ก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยกัน
ส่วนที่โรงพยาบาลท่าสองยางจังหวัดตาก นายแพทย์ธวัชชัยยิ่งทวีศักดิ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่าสองยาง รับมอบอาหารสำเร็จรูปพร้อมรับประทานในโครงการ ซี พี เอฟ ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด สิบเก้า เพื่อเติมเสบียง เสริมกำลังใจ และแทนคำขอบคุณทีมแพทย์ที่เสียสละทุ่มเทดูแลผู้ป่วยสู้ภัยโควิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยมีนายประสิทธิ์สุนทราวิทูลรองกรรมการผู้จัดการ ซี พี เอฟ นำชาว ซี พี เอฟ จิตอาสาจากธุรกิจผลิตและขายสุกรมีชีวิตภาคเหนือตอนบนร่วมส่งมอบ ซี พี เอฟ ริเริ่มโครงการ ซี พี เอฟ ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด สิบเก้า มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน ตามนโยบายของเครือเจริญโภคภัณฑ์ ภายใต้โครงการ ซี พี ร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า วิกฤตโควิดจากวันแรกถึงวันนี้ ซี พี และ ซี พี เอฟ มอบอาหารพร้อมทานเพื่อบุคลากรทางการแพทย์และพี่น้องคนไทยแล้วหลายล้านแพ็ค รวมถึงน้ำดื่มและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ไอ เอ็ม ยู ตลอดจนวัตถุดิบอาหารสดและเครื่องปรุงรสสำหรับนำไปปรุงอาหารในโรงพยาบาลหลัก โรงพยาบาลสนามกลุ่มเปราะบาง และหน่วยงานต่างๆกว่า สามร้อย แห่งทั่วประเทศ เพื่อร่วมเคียงข้างคนไทยก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกัน ไม่แน่ใจว่าเมื่อวานนี้คุณผู้ชมได้ติดตามชมซุปเปอร์มูนกับจันทรุปราคากันหรือ